สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็มาพบตามสัญญาว่าจะนำเอาของเล่นแปลกๆนะครับหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็มาดูหุ่นไดโนเสาร์ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วก็ได้ดูเนี่ยหุ่นไดโนเสาร์แปลงร่างได้3รูปแบบมี 3 สี 3 ตัวสามารถใช้ประโยชน์ได้ก็เป็นพวกกบดาวดินสอแล้วก็เป็นยางลบแล้วก็เป็นที่ใส่ดินสอนะครับผมคลิปนี้มาดูหุ่นคล้ายๆกันครับเป็นสไตล์คล้ายๆของงานเกาหลีหรือญี่ปุ่นผมก็ไม่ทราบนะครับก็ซื้อมาอย่างเงี้ยครับก็เป็นแผงแบบนี้ยกแผงมาเลยนะครับโอ้โหปรากฏว่าเป็น ของเล่นที่เขาขายตามตลาดนัดนะครับผมก็ไปเจอเข้าพอดีนะครับผมได้มา4ตัวโอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันครับว่า4ตัวนี้จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือเรียกว่ารีวิวไม่ดีรีวิวแบบรีบร้อนอะไรเงี้ยฮะก็ต้องขออภัยด้วยครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับผมขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับโอ้คลิปที่แล้วก็ท่านนะครับก็มีหลายท่านบอกว่าพี่รีวิวเร็วเกินไปฟังไม่ทันไม่รู้เรื่องดูไม่ทันอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีวิวช้าแล้วครับผมเพราะว่าคลิปก่อนนะฮะรีวิวตั้งแต่รูปกล่องและรูปการแปลงร่างนะครับผม3ตัวก็ต้องใช้เวลานะครับผมก็มีเวลาแค่ไม่เกิน15นาทีในการต้องรีวิวให้จบใน1คลิปนะครับผมคลิปนี้มาดูกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเสียเวลานะครับผม มาดูก่อนนะครับผมก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับราคาตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสักเนี่ยฮะ30 บาทหุ่นไดโนเสาร์แปลงร่างก็เลยเป็นแบบนี้เองนะครับผมตัวนี้ล้มไปแล้วตั้งก่อนปึ๊บเรียบร้อยนะฮะผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับก็มี4ตัวนะครับผมจริงๆแล้วในแผงเนี่ยเขาจะมีซ้ำกันอย่างเช่นสีหนึ่งก็จะมีซ้ำกัน3ตัว4ตัวอย่างเงี้ยครับก็จะหายากที่เป็นชุดแบบนี้นะครับผมก็เป็นแผงแบบนี้นะครับเรามาแกะแผงดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนี่ฮะก็แกะเลยปื๊บออกมาจะได้รู้นะครับเอาที่ตัวนี้ก่อนเลยนะกันนะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมแกะใหม่ๆเลย แน่นปึ๊กเลยครับ ติดมาเลยครับนี่นะครับผมนี่ตัวแรกนะครับเป็นตัวสีเหลืองก็เป็นไดโนเสาร์คล้ายๆแบบว่าเป็นแรดสามเขามีหน่อนะครับผมดูด้านหลังแพ็คครับด้านหลังแพ็คก็จะมีวิธีการแปลงร่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บ4ขั้นตอนนะครับผมทุกๆตัวนะครับผมแล้วก็เป็นหุ่นยนต์แล้วก็สามารถเอามาเล่นรวมร่างกันอีกนะครับอาวุธของเขาก็คิดว่าน่าจะมาเล่นรวมร่างรวมอาวุธกันได้ให้เป็นชิ้นใหญ่นี่นะอาวุธต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็จะเป็นอาวุธนะครับผมก็มีเป็นแบบนี้เองนะครับผมนี่มีแต่ภาษาจีนนะฮะภาษาญี่ปุ่นนะครับเนี่ย 4 in 1 นะครับผมก็อ่านไปเรื่อยไม่รู้จะ in 1 หรือเปล่านะครับผมตรงนี้ก็เขียนว่าไดโนเสาร์ Robot Form Changer นะครับผมนี่ฮะแปลงร่างได้นะครับผมก็เป็นแบบนี้มีมาตรฐานมอก.นำเข้ามานะครับผมมาขายในประเทศไทยนะครับผมรู้สึกจะมีสติ๊กเกอร์ข้างในด้วยนะฮะอ่ะนี่ตัวที่1แล้วครับแพ็คก็คงเหมือนกันหมดมาแกะตัวที่2ดูกันเลยดีกว่าครับลืมออกมาเลยดึงอย่างนี้ดีกว่าเร็วดีปึ๊บปึ๊บออกมาแล้วครับผม2นะฮะ มีคล้ายๆแบบเป็นสี่สีนะฮะเป็นสี่สีสี่สีสี่แบบนั่นดีครับผม ครับเรียบร้อยแล้วครับผม ให้ดูเลยว่าเป็นแบบไหนยังไงต่อนะครับผม สี่สีสี่แบบ ด้านหลังแพ็คนะครับก็คงจะเหมือนกันหมดนะครับผมด้านหลังแพ็คเหมือนกันหมดทุกแพ็คแล้วนะครับผม ผมว่ามาวัดขนาดแพ็คดีกว่าครับผมชอบรีวิวแบบนี้เพราะว่าจะได้รู้ว่าบางท่านไปซื้อจะได้รู้ว่าแพ็คขนาดไหน19เซนนะครับผม ความสูงนะครับผมความกว้างประมาณสัก14เซนนะครับผมเนี่ย14เซนนะครับผมก็ตามนี้นะครับผม19คูณ14นะฮะแพ็คด้านหลังเหมือนกันหมดแพ็คด้านหน้าก็เหมือนกันหมดนะครับผมทุกตัวนะครับอ่ะต่อไปเรามาแกะข้างในดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มกันที่ตัวไหนดีเอ่ยนะครับผมว่าเอาตัวสีแดงก่อนเลยแล้วกันนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมเนี่ยแพ็คมีสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับผมตัวนี้คล้ายๆเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ทีเร็กซ์มั้งครับผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ค่อยจะรู้จักนะครับตัดแพ็คเลยนะครับผมปืบปืบปืบนะฮะ ปืบเนี่ยเรียบร้อยออกมาแล้วครับผมจะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนปืบออกมาโอ้โห สวยครับพลาสติกไม่ธรรมดานะครับผมแวบๆเลยเหมือนกันเลยนะฮะเนี่ยพลาสติก ดีมากๆใกล้เคียงกันเลยครับนี่เป็นแบบนี้เองมีสติ๊กเกอร์ด้วยเท่จริงๆเลยนะครับผมโอ้มีวิธีการติดอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมนี่ให้ดูใกล้ๆครับนี่เป็นไงฮะ เจ๋งสุดๆโอเคยืนได้ไหมเอ่ยแปบแปบแปบ โอ้เรียบร้อยนี่แบบนี้ เท่ระเบิดเลยครับผมนี่เป็นแบบนี้เอง อุ้ยปากขยับได้ด้วย โอเคนี่หมุนได้สงสัยจะเป็นอาวุธตุ้มๆหรือไม่ก็เป็นปืนโอเคครับนี่แหละครับได้นะโอ้คอขยับได้อีกต่างหากโอ้โหลูกเล่นไม่ธรรมดาครับอ้าปากได้ แขนขาขยับได้หมดตืบตืบนี่มือขยับได้ โอ้ สุดสุดคุ้มครับ30 บาทโอเคครับผม ยืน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 ปืบออกมาก่อนครับ โอเคครับโอ้ยยืนแบบนี้แล้วกันนี่ไงฮะโอ้มีการสีเลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผมของเล่น knockoff ของก๊อปจีนก็สไตล์แบบนี้นะครับ โอเคครับยืนดีๆโอเคเรียบร้อยนะครับผมก็1ตัวนะครับก็จัดท่าทางเอาแล้วกันนะครับผม ต่อไปมาดูตัวที่2กันเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผมตัวที่2เอาตัวไหนดีปื๊บนี่เก็บไว้ก่อนตัวที่2เอาเป็นไดโนเสาร์คอยาวแล้วกันนะครับผมตัดตึ๊บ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  ฉีดออกมาเรียบร้อย ติดแน่นตรงนี้ก็มีเป๊กติดอยู่ เนี่ยติดเป๊ก ดึงไม่ออกเลยครับผมตัดแล้ว เรียบร้อยโอ้โหวันนี้มีดาบด้วยสุดเท่เลยสีสวยเลยครับผมตรงนี้เป็นเกาะหัวนี่หมุนได้จุบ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 อุ้ยถอดได้ด้วยแปบแปบแปบเอางอได้ ใส่เข้าไปใหม่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่านี้ผมดูลักษณะคือว่าเขาให้ถอดประกอบแล้วก็เล่นมีสติกเกอร์มาให้อีกผมชอบตรงนี้ฮะสติกเกอร์สุดคลาสสิกเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวหาวิธีแปะโอ้มีปั๊มอีกนะครับผมเขียนว่า made in China โอ้โห made in China ของ China ของจีนแท้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าข้างใน made in China โอเคอ่ะแบบที่2จบไปแล้วอันนี้ไม่มีอะไรครับแขนขาขยับได้นะครับก็มีดาบขยับได้หางก็ขยับไม่ได้นี่หัวหมุนได้นี่เงยได้ลงได้โอเคก็เป็นไดโนเสาร์พันคอยาวนะครับผม2ตัวเท่จริงๆนี่ไปอยู่ตรงนี้ก่อนงานรู้สึกคล้ายๆกันเลยครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นหรือออกเกาหลีอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บอ่ะ2ตัวแล้วนะครับผมอันนี้สติกเกอร์ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะนี่เล่นไว้ก่อน ปึ๊บ โอ้โหกัดหัวเลยแล้วกันจบละฮะต่อไปมาดูตัวที่3ครับผมตัวที่3 8 8 8 8นี่ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์หลังหนามมีสติกเกอร์ให้อีกหนึ่งแผ่นสวยจริงๆครับผม สวยสวยสวยฮะเอาละ3แผ่นละเป็นไดโนเสาร์พันหลังหนามก็ลูกเล่นเขาขยับหางได้นะครับขานี่ก็ขยับได้ก็มีอาวุธให้2ชิ้นนะครับผมคอนี่ขยับได้อ้าปากไม่ได้ โอ้สวยสวยเรียบร้อยแล้วครับต่อไปมาดูตัวที่4นะครับผมตัวที่4ก็เป็น ไดโนเสาร์ เรียกว่าสามเขานะฮะ สามเขาเป็นแบบไหนฮะ สามเขาตัวละ30 บาทโอ้โหแต่อย่างที่ผมบอกนะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ โอ้สวยเบอร์2เบอร์2เบอร์2นะครับผมจะมีหมายเลข1 2นะฮะอันนี้ก็คงจะเป็น4 3อ๋อ1 2 3 4โอเคเป็นทีมเดียวกันนะครับผมเป็นทีมเดียวกันจบนี่เรียบร้อยแล้วสวยจริงๆเลยหัวขยับไม่ได้นะครับผมมีอาวุธให้2ชิ้นปืบปืบปืบขยับหางได้ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็เป็นแบบนี้เอง1 2 3 4นะครับผม ก็มาดูขนาดสักหน่อยนะครับผมขนาดเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก10 เซนนะฮะผม10 เซนนะความหนาก็อยู่ที่ประมาณสัก7 เซนนะครับผมทุกตัวก็คงจะพอๆกัน6 เซน7 เซนแล้วแต่ว่าขนาดนะครับ11 เซนอย่างเงี้ยนี่ก็จะพอๆกันฮะดูขนาดนะครับผมเนี่ย10 เซน11 เซนนะครับผม สวยสวยก็เป็น4ตัว4แบบเรียบร้อยนะครับมีสติ๊กเกอร์ให้ติดนะเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาที่ติดก่อนนะครับว่าติดตรงไหนเล็กนิดเดียวมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมเอาละครับผม คลิปนี้ผมก็ว่าจะรีวิวให้ช้าๆเพราะว่าบางท่านก็ติมานะครับผมว่าพี่รีวิวเร็วไปลุงรีวิวเร็วไปฟังไม่ทันไม่รู้เรื่องเลยนะผมก็เอารีวิวช้าๆแล้วก็รีวิวช้าๆก็เดี๋ยวผมก็จะเอาไปติดสติ๊กเกอร์นะครับผมอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวนี้สติ๊กเกอร์ไว้ก่อนเราเล่นแปลงร่างกันเลยดีกว่าครับพอแปลงร่างได้ไหมเอ่ยแปลงร่าง4ขั้นตอนนะปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้นะครับผม1 2 3 4เอาสีแดงแปลงไงอึ๊บ transform ปาบเข้าไปเลย พับขาแง่ๆเลยเนี่ยปุ๊บ ปาบเรียบร้อยหางก็เพิบปุ๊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 บ transform กลายเป็น robot ปุ๊บใช่ไหมเอ่ยพับมั่วเลยปุ๊บ ต้องเป็นแบบนี้โอเคแล้วก็นี้นะฮะหัวหักปากปุ๊บนี้ปุ๊บยืดขึ้นมาปืบออกมาเก็บแขนเข้าไปปืบปึ๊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 บโอเคปุ๊บนี่หัวก็โผล่มาอย่างนี้แล้วกัน แป๊บโอ้หัวหุ่นอยู่ไหนเอ่ยหาไม่เจอครับนี่น่าจะเป็นหัวหุ่นอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็คงจะเป็นมือปึ้มเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับร่างของ robot นะฮะมาดูตามแบบตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยฮะดูตามแบบเขาเลยปึ๊บ เป็น robot แล้วครับตรงนี้ก็คงเป็นมือนี่เป็นมือติดปืนฮะ แบบที่หนึ่งจบนะฮะเรียบร้อยนะแค่นี้เองนะครับความสูงของเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก8 เซนนะครับผมก็มีแค่นี้เองครับเนี่ยหุ่นแบบที่หนึ่งจบไปแล้วหนึ่งตัวต่อไปเอาตัวไหนคอยาวคอยาว transform จุดจุดจุดปืดปืดถอยออกไปเลยปืดปืดถอดหางออกแป๊บเรียบร้อยเอาหัวออกปุ๊บนะ อันนี้ก็เอาตรงนี้พลิกกลับมานะครับเดี๋ยวหาว่าผมเล่นเร็วนะครับปุ๊บนี่เอามาแปะ ปุ๊บนี่แปะแบบนี้ แปะปุ๊บก็จะได้เป็นมือนะครับตรงนี้ก็เปรียบเข้าไปปุ๊บ นี่อันนี้ก็พับลงแปะก็จะกลายตรงนี้เป็นหัวหุ่นไหมเอ่ยเนี่ยหัวหุ่นเขาอยู่แค่นี้เองครับผมมองแทบจะไม่เห็นเลยเปรียบเข้าไป อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมีเป็นร่างหุ่นก็ประมาณนี้เองนะครับอุ้ย ยืดได้ไหมเอ่ยยืดได้นะครับผมยืดได้ฮะ ติดเข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับหุ่นนะครับร่างหุ่นก็อยู่ประมาณแค่นี้ นะครับข้างหลังก็จะพับเก็บแบบนี้ ได้ร่างหุ่นแล้วนะครับผมอันนี้ไม่มีให้ถือนะครับผมอาวุธไม่มีถือก็ต้องถอดไปเฉยๆนะครับผม ต่อไปตัวที่สองและเอาตัวไหนต่อเอาตัวสีเขียวแล้วกันตัวสีเขียว ยืนไม่ค่อยได้นะครับผมสงสัยจะต้องเอามันต่ำๆนะเพราะว่าน้ำหนักส่วนตัวเขาจะสูงหน่อยกดต่ำๆนิดนึงถ้าอย่างเงี้ยได้ฮะอย่างนี้ได้ผมดูแบบก่อน แบบเขาก็ เนี่ยให้ต่ำๆแบบนี้นะครับผมต่ำๆโอเคโอเคอย่างเงี้ยต่ำๆหน่อยอย่างนี้ยืนได้ transform จุดปืดถอดออกถอดออกแป๊บเอาไงต่อปึ๊บพับแป๊บปึ๊บ นี่ก็จะกลายเป็นมือปืบปืบส่วนตรงนี้ปึ๊บ หัวเขาอยู่ไหน นี่หัวหุ่นใช่ไหมเอ่ย ก็เป็นแค่นี้เองครับเนี่ยหัวหุ่น แค่นี้เองฮะตรงนี้ก็ยืดขึ้นปืบเอาขาเก็บปึ๊บ ขาเก็บ ฮะ โอเคนะครับผมคิดว่าจะดูทันนะครับผมเพราะว่าผมก็ต้องรีบแปลงร่างนะครับไม่บางท่านบอกพี่รีวิวเร็วเกินดูไม่ทันเอาถอดวุฒชืบตัวที่สี่ transform ปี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  แล้วทำยังไงต่อนะฮะผมก็คือเล่นเลยอะไรเงี้ยนะครับบางทีผมก็ทำมั่วๆไม่เป็นนะครับผมก็ไม่รู้เล่นยังไงนะครับผมบางทีก็ต้องรีบนะโอเคนี่ยังไงต่อเอาหัวออกแปลกเรียบร้อย ตรงนี้น่าจะเป็นหัวนะครับผมหัวก็เป็นแบบนี้นะก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับนี่อันนี้เป็นมือเอามือมาใส่ อันนี้เป็นมือแล้วกัน โอ้หรือว่าอ๋อตรงนี้เป็นมือนี่ไงอันนี้มันมีนิ้วนะมีนิ้ว มีนิ้วก็เสียบเข้าไปปึ๊บ เห็นไหม เล่นของเล่น knock off ก็แบบนี้นะครับผมชอบมากเลยก็คือได้ความคิดสร้างสรรค์เอาว่าเราจะเล่นแบบไหนฮะสวยจริงๆสุดเท่ระเบิดปุ้มอ้าวโหนี่ถอดออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปก็เอามาเล่นรวมร่างกันนะครับเนี่ยรวมร่างทั้งอาวุธรวมร่างทั้งนี้หมดเลยนะครับผม โอเคครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเล่นรวมร่างเท่ๆแบบนี้ให้ชมนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับผมนะฮะก็เหลือประมาณสัก13นาทีกว่าก็มาสรุปกันนะครับผมสุดยอดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผมการเล่นของเล่นนะครับขอให้เราเล่นมีความสุขสนุกสนุกก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยครับผมนะฮะเล่นของเล่นเด็กๆก็แบบนี้นะครับผมนี่นะฮะเอาละฮะสวยเท่ระเบิดนะครับผมแต่ถามว่าหาซื้อที่ไหนนะครับผมก็ไปซื้อตามตลาดนัดนะครับผมเพราะบางท่านอยากได้ผมก็ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนบางทีก็ได้มาแค่ชุด2ชุดแบบนี้นะฮะโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เองนะฮะ1 2 3 4ครบโอเค4แบบนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมารีวิวการรวมร่างให้ชมนะครับผม สวยสวยสวยเท่ๆเอามายืน เหมือนกันเลยใกล้เคียงกันเป๊ะหมดทุกตัวยืนชิดๆหน่อยนะครับนี่เท่จริงๆเลย ปึ้มนี่โอ้โหสุดๆไม่ไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้ เอาอย่างนี้นี่ตัวนึงโอเค ยืนตรงนี้ จัดเท่ๆเพราะว่าดูแล้วหุ่นแล้วสไตล์เหมือนกันเป๊ะนะครับผมเหมือนกับพวกนี้เลยนะครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าว่าผมรีวิวเร็วไปหรือยังไงก็ติชมมาแนะนำได้นะครับผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วปรับปรุงแก้ไขนะครับผมพยายามพูดช้าๆแล้วนะครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูการรวมร่างกันเป็น super robot ผมก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับท่านใดรู้จักชื่อ4ตัวนี้ก็กรุณาแนะนำมาด้วยนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ